ที่นี่วัดบ้านขะยูง อีกหนึ่งแหล่งท่องเที่ยว ที่แนะนำสำหรับคนที่อยากเดินทางมาทำบุญ เพื่อสักการะหลวงปู่สวง วัดบ้านขะยูง พิพิธภัณฑ์หลวงปู่สวง วัดบ้านขะยูง เป็นแหล่งเรียนรู้ทางวัฒนธรรม แบบวิถีโพลพลือ การจัดการท่องเที่ยวของที่นี่ เราจัดการท่องเที่ยวแบบบวร วัดบ้านโรงเรียน พิพิธภัณฑ์หลวงปู่สวง
หิน
เปิดทุกวันทำการตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาจุดศูนย์ศูนย์ ถึง สิบเจ็ดนาฬิกา ทุกวัน
น้ำนะครับข้างล่างนะครับก็เป็นต่อยาเส้นครับ
ไม่มีวันหยุดราชการ ท่านใดอยากจะมาเรียนรู้ อยากจะมาศึกษา ความเป็นมา ความเกี่ยวพันของหลวงปู่สวงกับวัดบ้านขะยูง อยากจะมาศึกษาลายมือ ร่วมแลกเปลี่ยน สื่อประดิษฐ์ปริศนาธรรม หรือจะพาครอบครัวมาทำบุญในช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์ ยินดีต้อนรับทุกท่าน สักครั้งหนึ่ง ที่วัดบ้านขะยูง หากคุณได้มาท่องเที่ยว คุณจะรู้ว่าที่นี่มีตำนาน ที่นี่มีเรื่องเล่า เที่ยวได้ไปหรือยัง